3 นาทีลุยกันต่อครับสวัสดีครับคุณบอล
ครับสวัสดีครับพี่แจ็คครับ
ครับผมแหมต้องบอกว่าวันนี้แต่ละสายนี่เสียงสัญญาณฟังชัดแจ๋วทุกสายเลย
ครับผม
นะฮะคุณบอลเราเคยคุยกันแล้วหรือยัง
ไม่เคยเลยครับแล้วตื่นเต้นนิดนึงครับ
ครั้งแรก ไม่ต้องตื่นเต้นนะสบายๆเลย
ครับพยายามครับพี่
เดี๋ยวถามก่อนว่าตอนนี้คุณบอลโทรศัพท์มาจากแถวไหน
ผมอยู่แม่สอดครับ
อยู่ที่แม่สอดจังหวัดตาก
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อากาศโดยรวมเป็นไงบ้างครับที่นั่น
ดีมากๆครับเพราะฝนตกเบาลงนิดนึงแต่ก็ยังเย็นๆครับพี่
อืม อืม เดี๋ยวพอพ้นฝนปุ๊บเนี่ยโอ้โหแม่สอดนี่หนาวหนาวแบบอากาศดีเลยนะฮะ
ใช่ใช่ครับแถวบ้านผมนี่หนาวถ้าหนาวนี่หนาวเลยครับ
เอ อ พวกผมเคยไปกันทีหนึ่ง ทางทีมงานใน Ghost Radio เนี่ยโอ้โหชอบบรรยากาศที่แม่สอดนะอากาศเย็นสบาย
ใช่ครับพี่
นะฮะ มาคุณบอลมาว่ากันถึงเรื่องนี้ครับเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เกิดขึ้นนานแล้วหรือยัง
ครับผม น่าจะประมาณปี47 48ราวๆเนี้ยครับพี่แจ็ค
ชื่อของมหาวิทยาลัยแล้วก็ที่ตั้งไม่ต้องพูดถึงเลยนะ
ได้เลยครับผม
ฮะตั้งชื่อเรื่องมาตรงไปตรงมาครับผีหลอกไปเจออะไรมาคุณบอล
คือก่อนเล่านี่ขอออกตัวนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
คือเรื่องที่เจอเนี่ยครับมันเป็นเรื่องแบบผมว่ามันเป็นเรื่องแปลกๆแต่มันก็ค่อนข้างชัดเจนแหละครับแต่ว่าคือสิ่งที่ปรากฏเนี่ยมันไม่ได้กระทบ ทำให้เรารู้สึกแบบหลอกหลอนเราไปจนเรากลัวอะไรมากมายนะแต่ว่า
ครับ
มันทำให้ผมเชื่อว่าเรื่องนี้มันให้มันมีจริงเพราะเห็นกับตาอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ก็คือเรื่องของเรื่องอะครับพี่แจ๊คคือพวกผมบอกได้เพิ่มอีกนิดนึงคือเราไม่ใช่ผมไม่ใช่คนกลัวผี
อืมอืม
นะครับ แต่ว่าก็ไม่ใช่พวกแบบท้าทายอะไรนะครับก็ทั่วๆไป
ครับ
เข้าเรื่องเลยนะครับ
ครับ
ก็คือเมื่อประมาณสักปี48 47 48 49ราวๆเนี้ยครับไม่เกินนี้แน่นอนนะครับเป็นช่วงเวลาที่ผมเนี่ยเรียนคณะออกแบบนะครับแล้วก็จะเป็นช่วงที่ทำทีสิสจะจบละ
ครับ
นะครับ มหาลัยเนี่ยเป็นมหาลัย เปิดแห่งมหาลัยเปิดแห่งหนึ่งนะครับ
ครับ
ซึ่งมี อาคารแยกเป็นคณะคณะนะครับเป็นตึกตึกตึกแยกแยกกันไปอย่างเงี้ยครับ
ครับ
พวกผมเนี่ยอยู่ในตึกที่เรียกว่าตึกออกแบบเลยนะครับทั้งตึกเนี่ยก็จะมีแต่คณะออกแบบอยู่ด้วยกันหมด
อืมอืม อืม
ทีนี้พอช่วงท้ายๆเทอมอะครับเราก็จะจบแล้วปีนั้นคือทำทีสิสจะจบแล้วนะครับ ก็ ขออนุญาตอาจารย์ว่าเราขอใช้สตูเพื่อจะนอนค้างทำงานกันก็คือใช้ชีวิตอยู่ในนั้นเลยนะครับ
ครับ
ก็ปรากฏว่าเราก็อาจารย์อนุญาตให้เราใช้ได้สักประมาณ2เดือนครับอาจารย์อนุญาตให้ใช้นะครับเพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่า2เดือนนั้นเนี่ยเรากินนอนอยู่ในคณะ
ฮะ ครับ
นะครับไม่ได้ออกไปไหนเลย ทีนี้ ตัวผมเองเนี่ยครับไม่ได้ไปอยู่คณะกับเพื่อนๆกับ บรรดาคนที่ขออนุญาตเพราะว่าหอพักผมเนี่ยอยู่ใกล้ๆมหาลัย
ครับ
ก็เลยผมก็เลยไปไปมาๆเงี้ยว่าไปดูงานเพื่อนงานอะไรต่างๆทีนี้เหตุวันนั้นนะครับมันเกิดขึ้นจากตอนที่ ผมเนี่ย ทำงานจนถึงสักประมาณ เช้าแล้วนะครับแล้วก็นอนพอนอนตื่นขึ้นมาก็เลยแวบเข้าไปดูเพื่อนๆหน่อย
ครับ ครับ
ว่าเขาทำงานที่ไหนที่สตู
อืม
ตอนนั้นเวลาประมาณสัก5 โมงไม่เกินครับฟ้ายังแบบสว่างแบบเย็นๆนะครับ
ครับ
พวกผมก็ นั่งพอขึ้นไปถึงก็ทุกคนที่อยู่ในสตูปกติครับนั่งคุยกันกินกันทำงานกันไปนะครับ
อืมๆ
ทีนี้อยู่ดีๆก็มีเสียงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขึ้นมาที่ด้านหลัง
อืมๆ อืม
ของสตู
ครับ
ซึ่งตรงบริเวณนั้นเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มันมีห้องน้ำนะครับแล้วก็เราออกต้องลืมบอกว่าเราอยู่ที่ชั้น 7ครับ
ครับ
แล้วก็ข้างหลังเป็นระเบียงมองไปก็โล่งๆเลยนะครับเป็น
อืม
แบบเป็นทุ่งๆหน่อยประมาณนี้ครับ แล้วก็ ตรงนั้นจะเป็นจุดที่เราชอบไปนั่งดื่มนู่นนี่นั่นการกินกาแฟกิน ดูดบุหรี่อะไรประมาณนี้ครับพี่
ครับ
เด็กๆนะครับเราก็มอง นั่งอยู่ตรงนั้นนะอยู่ๆเพื่อนๆก็แบบมีเสียงดังขึ้นมาผมก็เลยรีบเดินไปดูกัน
เออ เออ
ปรากฏว่า เราก็มองมันก็ชี้ไปที่ตึกอาคารหนึ่งซึ่งอาคารนั้นนะครับเป็นอาคารของพวกกลุ่มคณะวิทยาศาสตร์
ครับ
ก็คือพวก แพทย์เทคนิคการแพทย์อะไรทั้งหลายเขาอยู่กันนะครับ
ครับ
ปรากฏว่าภาพที่เห็นเนี่ยครับพี่แจ๊คก็คือ ที่อาคารที่ดาดฟ้าของตึกนั้นเนี่ยตึกนั้นน่าจะสูงประมาณสัก 8-9 ชั้นประมาณนี้นะครับ
อืมๆ
บนดาดฟ้าเนี่ย เราเห็นผู้หญิงคนหนึ่งครับพี่
อืม
นั่งห้อยขาอยู่บนระเบียงคนชั้นดาดฟ้านั่นหมายความว่าถ้าเขาก้นเขาหลุดออกมาจากระเบียงเนี่ยเขาตกข้างล่างเลยนะครับ
อืม เออๆ
ซึ่ง ภาพที่เห็นเนี่ยคือเราเห็นชัดมากนะครับเราอยู่ห่างกันเนี่ยประมาณสัก ผมว่าประมาณสัก300 เมตรได้ครับ
ครับ
ซึ่งแต่ตอนนั้นน่ะเราไม่ได้สังเกตอะไร
ครับ
คือเรารู้แต่ว่าเฮ้ยมีคนจะฆ่าตัวตายแน่นอน
เออ
นะครับ เราเห็นเขานั่งอยู่ตรงนั้นเห็นทุกอย่างนะครับเห็นทุกดีเทลเห็นยันสันจมูกอะครับ
เออ ครับ
ว่าแบบเฮ้ยผมยาวเป็นผู้หญิงใส่ชุดเราเห็นหมดเลยนะครับ
อืมๆ
แล้วก็ถ่ายรูปไปด้วยตอนนั้นมีพวกกล้องดิจิตอลแล้วนะครับ
ครับ
ภาพเนี้ยผมก็เมื่อกี้ตอนที่แบบติดต่อมาเขาก็พยายาม แจ้งไปที่เพื่อนๆว่าแบบเฮ้ย
อืม
ภาพยังอยู่ไหมเดี๋ยวถ้าได้เดี๋ยวผมอยากส่งให้ดูครับ
ได้ครับ
มันเป็นภาพที่แบบผมว่ามันเจ๋งมากเลย
เออๆๆ
นะครับแล้วก็แบบ เห็นทุกอย่างชัดเจนมากๆครับ
เออ
ก็ปรากฏว่า เฮ้ยถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าเขาตกลงมาเนี่ยถ้าเขาฆ่าตัวตายจริงๆเนี่ยเขาตายแน่ๆ
ครับ
แล้วเขาก็ใกล้เคียงกับเส้นยาแดงผ่าแปดแล้ว
อืม
นะครับก็เลยรีบโทรไปหา รองคณบดีครับซึ่งเป็นแบบอาจารย์ที่เราเคารพแล้วก็สนิทกับพวกเรามากนะครับ
ครับ ครับ
อาจารย์ แย่แล้วเนี่ยตอนนี้มันมีคนจะกระโดดมีผู้หญิงกระโดดตึกตายครับที่
อา
ตึกนี้นี่นะครับอาจารย์ถ้าแบบต้องรีบขึ้นไปนะอาจารย์ไม่งั้นเนี่ยผมว่าลงแน่ๆเพราะตอนนี้อยู่หมิ่นมากๆอะไรเงี้ย
อา ครับ
ก็ปรากฏว่า อาจารย์ก็ตกใจครับก็รีบดำเนินการให้คนขึ้นไปดูอะไรเงี้ยไม่เกินประมาณสักผมว่าไม่เกิน15
อืม
นาที
ครับ
ก็มี มีโทรศัพท์เข้ามาที่เพื่อนผมคนหนึ่งบอกว่าเฮ้ย
ครับ
อะไรนะ บ้าพวกแกมันขึ้นไปไม่ได้
อืม
เพราะ ประตูเนี่ยมันล็อกออกไปไม่ได้เพราะตรงคอบันไดที่เราเดินขึ้นไปอะครับ
อืม ครับ
ประตูบานที่ออกดาดฟ้าเนี่ยมันล็อกออกไม่ได้
อาๆๆๆๆ
นะครับเป็นไปไม่ได้แล้วเขาจะขึ้นไปทางไหนไม่มีทางพวกแกบ้าแล้ว
ครับ
จานณตอนนี้ก็ยังเห็นอยู่
อา
ตอนนี้พวกผมอ่ะก็ยังยืนมองเขาอยู่
ครับ
นะครับแต่ต้องออกตัวเพิ่มอีกเพิ่มเติมหน่อยนะครับคือตัวผมเนี่ยครับในช่วงต้นเนี่ยผมไม่ได้เห็นเหตุการณ์ในตอนแรก
อืม
ผมตามไปทีหลัง
ครับ
แต่น้องๆก็เห็นก่อนละเพื่อนๆเห็นก่อนละ
ครับ
ทีนี้พออาจารย์เขาขึ้นไปใช่ไหมครับเขาก็เลยบอกว่า เฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้ที่คนจะออกไปได้เพราะมันล็อกหนาแน่นมาก
อืมอืม
บอกอาจารย์ไม่รู้แหละไม่รู้ว่าจะ เป็นไปได้เป็นไม่ได้ผมไม่รู้แต่ตอนเนี้ยพวกเราเห็นอยู่เนี่ยตอนนี้ก็ยังนั่งอยู่
ครับ อืม
ปรากฏว่าก็ผ่านไปอีกแป๊บหนึ่งครับก็กลายเป็นเจ้าหน้าที่ขึ้นไป
ครับ
พวกเราเนี่ยก็ยังยืนอยู่ที่จุดเดิมนะครับยืนอยู่ที่สตูเนี่ย
อา
แล้วเราก็มองไปสิ่งที่ทำให้พวกเราช็อกมากเลยคือณเวลาที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ย
อา
เราไม่ได้คิดว่านี่เป็นเรื่องของภูตผีวิญญาณใดๆเลยนะครับ
ครับ
คือกลัวอย่างเดียวว่าเขาจะตกลงมาตายครับ
อา
ปรากฏว่า สิ่งที่เราช็อกก็คือพอเราเห็นอาจารย์แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เป็นพวก พี่ๆรปภ.นะครับดูแลความปลอดภัยเนี่ยเขาขึ้นไปเนี่ย
อืม
พวกเรามองเห็นเขาแค่จุดเล็กๆเท่านั้นครับพี่แจ๊ค
ครับ
คือระยะมันไกลมากอะฮะ
อาๆ
เมื่อเรามองอะไรจากที่ไกลๆอะครับเราจะเห็นสเกลเขาแค่นั้นน่ะ
อืม
แต่เมื่อสักครู่เนี้ยที่เราเห็นภาพผู้หญิงคนนั้นน่ะ
อืม
เราเห็นเขาชัดทุกอย่างทุกดีเทล
อืม
ในตัวเขา
อืมๆๆ
ซึ่งถ้ามันจะเป็นอย่างนั้นได้นะครับผู้หญิงคนนั้นเนี่ยผมว่าต้องสูงราวๆสัก6 เมตรอะ
ครับ
ที่จะไปนั่งตรงนั้นแล้วเราจะเห็นเขาในขนาดภาพแบบนั้นได้อะครับ
อาๆๆ
ซึ่งผมก็แบบเฮ้ย ไม่ใช่ละ
ครับ
นี่ไม่ใช่คนจะโดดตึกแล้วแต่ในทันทีที่เราเห็น
อืม
จุดเล็กๆที่เป็นอาจารย์และเป็นรปภ.ที่เป็นเจ้าที่ขึ้นไปนะครับ
ครับครับ
คนนั้นก็หายไปแล้วครับ
อ๋อ
แต่ทีเนี้ยทุกวันนี้ยังถกเถียงกันอยู่ว่ามีใครเห็นตอนเขาแวบหายไปไหมคือมันไม่มีใครเห็นนะครับ
อืม ครับ
ซึ่งก็แปลกใจเพราะผมก็ไม่เห็น
เออ
แล้วตอนนี้มาคุยกันก็ไม่เห็นว่าเขาหายไปยังไงคือมันไม่มีใครทันสังเกต
อาๆๆ
นะครับ
ครับ
รู้แต่ว่าเอ้า อาจารย์ขึ้นมาเจ้าที่ขึ้นมา
อืม
ตายแล้วเราเห็นเขาเป็น จุดปากกาเดียวบนกระดาษอย่างนั้นเลยอะครับ
ครับ ครับ
เราแทบจะไม่รู้เลยว่าเป็นสิ่งมีชีวิตแต่ว่าแค่เห็นว่าเคลื่อนไหวได้เท่านั้นเอง
เออ เออ
ก็เลยอ้าว หลังจากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับ
ครับ
ก็ผ่านไป ก็คือพวกเราก็แบบรูปถ่ายทั้งหมดยังมีอยู่นะครับก็เก็บไว้ในคอมพิวเตอร์
อืม อืม
ทีนี้ มานั่งก็เลยมานั่งคุยกันเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะ
ครับ
มันอะไรยังไงก็บังเอิญครับที่ว่าก็มีน้องคนหนึ่งพูดเฮ้ยพี่จำได้ป่ะเมื่อเดือนก่อนนะ
อา
ที่มีอาจารย์เขาโดดตึกอาจารย์ผู้หญิงสอนคณะเกี่ยวกับพวกวิทยาศาสตร์พวกนี้ครับ
ครับครับ
เขาก็โดดตึกตายซึ่งข่าวนี้อยู่ในหนังสือพิมพ์ดังมากเลยนะครับว่าเป็นอาจารย์ที่มหาลัยอะไรประมาณนี้ครับ
อาเดี๋ยวมันหมายถึงว่าเขาโดดตึกนั้นเลยเหรอ
เขาก็โดดตึ กนี้เลยครับตึกนี้เลย
อ๋อเหรอ เออเออ
ครับ ข่าวนี้ผมว่าถ้าย้อนไปหาใน Google อะไรอย่างเงี้ยผมว่าน่าจะยังอยู่
ครับ ครับ
ครับ เขาก็โดดตึกนั้นเลยครับแล้วก็ตำแหน่งก็ตำแหน่งนั้นเลยตามภาพตามข่าวนะครับ
อืมๆ ครับ อา
ก็เลยเราก็สันนิษฐานว่า ใช่
ครับ
น่าจะใช่แหละ
อาๆ
นะครับ ทีนี้เหตุการณ์นี้ครับมันก็ทำให้เรารู้สึกว่า ผมคือเมื่อก่อนผมไม่เชื่อเราเป็นพวกตะลุยบ้านผีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ครับ
แต่เหตุการณ์นี้ผมเห็นกับตาผมเองด้วยแล้วก็ภาพมันก็ยังอยู่ทุกวันนี้ครับก็เลยแบบเฮ้ยผมเชื่อละว่าเรื่องพวกนี้มันมีแน่ๆแล้วมันก็มีกลางวันแสกๆด้วย
อา ครับ
จนกระทั่งว่า เวลาก็ผ่านไปนะครับ
อืม
ก็ หลังจากนั้นนะครับพวกเราก็ยังต้องทำงานอยู่ในสตู
ครับ
มันก็จะเริ่มมีการชวนกันเล่นแปลกๆละไปแบบไปเล่นที่มหาลัยเราเนี่ยครับมีคณะแพทย์แล้วก็มีห้องอาจารย์ใหญ่
อืม ครับ
มีที่เก็บอาจารย์ใหญ่ด้วยนะครับซึ่งบริเวณตรงนั้นเนี่ยเป็นด้านหลังที่จะเป็นรั้วมหาลัยละซึ่งบรรยากาศมันค่อนข้างจะน่ากลัวโดยตัวมันเองอยู่แล้วมันจะมืดๆนะครับ
อืมๆ
เราก็ไปทดลองไปเล่นผีถ้วยแก้วกันตรงนั้น เพราะแบบ
ครับ
อยู่ตรงไหนยังไงก็แต่ก็ไม่มีอะไรนะครับก็ไม่ได้เจออะไรเราก็พยายามที่จะแบบเฮ้ย
อืมๆ ครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเราคือเราอยากรู้ครับเราอยากถามเขาว่าใช่ไหมคือถ้าถึงขั้นนี้แล้วเนี่ยคุณมาปรากฏตัวให้เห็นขนาดนี้
อืม
คุณคือเจตนาผมเป็นแบบนั้นไม่ได้ต้องการจะอะไรเขานะครับแค่
ครับ
ต้องการอะไรไหมอ่ะถึงมาบอกเราคือมันชัดมากเกินไป
อืมๆ อืม
คือเวลาเราฟังเรื่องคนอื่นเฮ้ยไม่จริงอ่ะมันโอเวอร์คืออะไรเงี้ยนะแต่อุ้ยเราเจอกับตัวแล้วก็เลยรู้สึกแบบนั้น
ครับ ครับ อืมๆ
ก็เลยว่าเอ้ยคุณอยากได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ซึ่งเรื่องนี้ครับมันก็เป็นเรื่องสั้นๆประมาณนี้ครับที่ว่า
เออ
มันเป็นภาพที่
ครับ
วิทยาศาสตร์ก็พิสูจน์ได้คือถ้าเอารูปนี้มาดูนะครับ
อืม ครับ
ไปพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ได้เลยว่าเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้
ครับ
เพราะสมัยนั้นน่ะมันไม่มีกล้องซูมระยะไกลๆ
เอออยากเห็นจังเลยเดี๋ยวถ้าสมมุติว่าคุณบอลได้รูปนี้มานะรบกวนส่งมาให้ทีมงานดูหน่อย
ผมเชื่อว่าผมหาให้ได้ครับเดี๋ยวผมขอเช็คให้ครับ
เออๆๆเออ
ว่าพอตอนนี้เดี๋ยวผมจะส่ง
ครับ
inbox ไปถามน้องเพื่อนๆน้องๆดูครับ
ครับ ได้ครับเท่ากับว่าตอนนั้นเนี่ยกี่ลูกตานะครับที่เห็น
ผมว่าประมาณ8-9 คนนะครับตอนนั้น
โอ้โหและที่สำคัญคือหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดก็คือการถ่ายรูปเอาไว้เป็นลักษณะของผู้หญิงนั่งอยู่ตรงริมระเบียงลักษณะเหมือนกำลังจะกระโดดตึก
ที่ยืนอยู่ตรงนั้น ใช่ครับ ใช่ครับห้อยเท้าออกไปด้านนอกแล้ว
โอ้โหเฮ้ย เฮ้ย เอออยากเห็นยังไงเดี๋ยวฝากรบกวนคุณบอล ตรงนี้หน่อยนะครับผมไม่แน่ใจว่ารูปนี้เนี่ยถ้าสมมุติได้มาแล้วผมว่าไม่น่าจะเปิดเผยได้มั้งเพราะแน่นอนมันต้องเห็นตึกถูกไหม
ได้เลยครับ น่าจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ครับเพราะเดี๋ยวจะกลายเป็นมีผลกระทบกลับมาที่มหาวิทยาลัยแต่ว่าให้ไปดูครับ
เออ ไม่เหมาะไม่เหมาะ เออ ได้ครับได้ฮะ ถือว่าเป็นการดูภายในก็แล้วกันต้องบอกออกตัวคุณผู้ฟังอย่างนี้ว่าถ้าสมมุติว่าเราได้รูปมานะครับอันนี้ไม่สามารถที่จะมาเปิดเผยต่อสาธารณชนได้นะครับเพราะว่าแน่นอนว่ามันจะมีผลกระทบกับสถานที่เดี๋ยวทางมหาวิทยาลัยเขาจะว่าเอา
ใช่ครับใช่ครับ
แต่แปลกฮะรอนะ รอรูปนี้กันแล้วกันขอบคุณมากๆคุณบอลที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกัน
ได้เลยครับ ครับพี่ครับ
นะขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม